สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกันอีกครั้งเช่นเคยครับ วันนี้ทาง ผมก็จะมาอัปเดต แคคตัส จิ๋วๆเล็กๆนะครับ ซึ่งผมได้ ทดลองเพาะไว้ ใน พอตนี้ใน แก้วน้ำใบนี้ก็ทดลองไป สี่สิบ เม็ดครับ ซึ่งผมได้สั่งมา จาก ที่สวนเขา ลอง ฝึกเพาะเป็นครั้งแรก ผมก็จะมาติดตามดูว่าตอนนี้ก็จะได้ อายุก็ร่วมๆสักสามเดือน นะครับ เรามา ลองดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับ แคคตัส ต้นเล็กๆ ซึ่งหัดเพาะเป็นครั้งแรกพร้อมกันเลยเรามาเปิด ครับ จาก สี่สิบ เมล็ดก็จะ เหลือที่มองให้เห็นอยู่ประมาณสักเท่าไหร่นี้ครับ ที่มองเห็นคร่าวๆที่เป็นต้นก็ประมาณสักสิบห้า ที่เขาโตขึ้นมานะครับ แต่เล็กๆไม่น่าว่าไม่คิด ไม่รู้ว่าเขาจะโตไปกว่านี้หรือเปล่านะครับ เพื่อนๆเขาโตกันหมดแล้วแต่อันเล็กๆเนี่ยยังไม่โต ต้นนี้เป็นยิมด่างนะครับ ดูลักษณะแล้ว ก็ อาจจะด่างหรือไม่ด่างก็คอยลุ้นกันต่อไปนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า สำหรับ ต้นเล็กๆที่เขาเพาะกันในสวนใหญ่ๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ถ้า ต้นของเขาไซส์ประมาณเนี้ย เขาจะเรียกว่าด่างหรือยังหรือยังไง แล้วโตขึ้นเขาจะด่างหรือไม่ สำหรับต้นแม่พันธุ์ของเขาที่ผมได้ดูมานะสวยมากเลยครับ มีทั้งสีชมพูมีสีแดงสี ดำ มี ส้มแบบ เป็นยิมโน มิก ที่ผมสั่งมาจากสวนเขาอยู่ที่ลำปางนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ นำเสนอให้ท่านผู้ชม ชมกันเพียงแค่นี้นะครับสำหรับ มือใหม่ หรือลองหัด เพาะเมล็ดแคคตัสครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ให้คะแนนด้วยนะครับผ่านหรือไม่ผ่านนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ